ดาเนียลนั่งลงตรงนี้สิจ้าหลาน ค่ะ ดาเนียล อาน่ะตามช่างที่ผสมน้ำหอมที่มีชื่อที่สุดของคูหาของเราน่ะ มาให้หลานจ้ะ
ตายแล้ว ไม่น่าจะเดือดร้อนคุณอาเลยนะคะ เพราะจริงๆ หนูก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหอมสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีอยู่แล้ว2-3 ขวดค่ะ
ตายจริง ทำอย่างนั้นได้ยังไงกันจ๊ะ หลานน่ะ จะใช้น้ำหอมกลิ่นซ้ำกับคนอื่นได้ยังไง ผู้หญิงระดับอย่างเราเนี่ย จะต้องมีกลิ่นพิเศษประจำกายจ้ะ การผสมน้ำหอมเนี่ยนะ มันเป็นงานศิลปะอย่างแท้จริงเลยล่ะจ้ะหลาน แล้วก็มีช่างไม่กี่คนหรอกนะ ที่จะสามารถผสมน้ำหอมได้กลมกลืนกับกลิ่นกายของคนใช้ แล้วก็พร้อมกับบุคลิกด้วยจ้ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ดาเนียลจ๊ะ ดาเนียลหลานรัก ร้านน่ะอาจจะคิดว่าในความมืดเนี่ย แมวทุกตัวจะต้องมีสีเทาเหมือนกันหมด ใช่ไหมจ๊ะ แต่ที่นี่ไม่ใช่จ้ะ เราถือว่ากลิ่นกายของผู้หญิงแต่ละคนนะย่อมไม่เหมือนกัน ผู้ชายอะนะ แม้ว่าจะมืดขนาดไหนแต่เขาก็รู้ว่าแมวตัวไหนเป็นตัวไหน ก็จากกลิ่นกายของเรานี่แหละจ้ะ เอาละ อาจะให้เขาผสมน้ำหอมให้หนูเลยนะจ๊ะ
อืม อุ้ย แหม ไม่รู้ว่าน้ำหอมกลิ่นไหนจะเป็นกลิ่นประจำตัวของยามิระนะเจ้าคะ
<coughs> อย่ามีละ
ขอบใจนะซาไนเดย์ที่มาบอกข้า
ข้าว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ เจ้านางต้องคิดทำอะไรสักอย่าง หรือว่าในน้ำหอมนั้นอาจจะมี
ข้าคิดเหมือนกัน
ท่านต้องจัดการทำอะไรบางอย่างแล้วนะ
จะให้ข้าทำอะไรได้ล่ะ มันยังไม่ถึงเวลานี่
หรือว่าท่านจะให้ข้าช่วยทำอะไรให้ ก็ขอให้บอกมาเถอะท่านการิม
ยังไม่ต้อง เพียงแค่เจ้าเฝ้ามอง แล้วก็รายงานข้าก็พอแล้ว
แต่ท่านจะมัวนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้นะท่านการิม ข้าไม่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดเธอเหมือนยามีระ อาจจะเกิดอะไรขึ้น โดยที่ข้าไม่รู้ไม่เห็นก็ได้นะท่าน
แล้วทำไมเจ้าไม่ทำให้ยามิระเป็นพวกเดียวกับเจ้าล่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอก ยามีระมันเป็นของเจ้านาง ถ้าขืนทำอะไรไม่ชอบมาพากลให้เจ้านางจับได้ ข้าต้องแย่แน่ๆเลย
ได้มาพบกัน ยังมั่นใจ